อันยองฮาเซโยพบกับ channel ซังรังแฮโยเกกินฮวนนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมเสน่ห์รักวังหลวงนะคะ ซึ่งเราไปเจอเกมเสน่ห์รักวังหลวงในเฟซนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในเฟซ แล้วเรากำลังจะมาเล่นกลับมาเล่นเกมเสน่ห์รักวังหลวงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่ามันเป็นยังไง ว่า ไม่ได้เล่นนานนะนะว่ามันมีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างนะ ในเสน่ห์รักวังหลวง ถ้ามันถ้าถ้าการอัดคลิปดับไปน่าต้องอัด Roblox อย่างเดียวแล้วนะคะ ต้องอัด Roblox อย่างเดียวแล้วนะคะ คือ มันถ้าเด้งออกถ้าการอัดคลิปเด้งออกอีก ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วค่ะ <coughs> ตอนแรกกะจะอัดคลิป map ลิฟต์นะคะ ซึ่ง map ลิฟต์ที่เราอะไปเล่นกับ น้องแฝดนะคะ หรือคอมแฝดจากซ่องโคโคโคอะไรนะ โคโค คมแฝดนะคะ เพราะว่าแบบนั้นอะอัปเดตใหม่แล้ว ก็ ก็อยากจะบอกน้องว่าแบบ ก็คือกำลังจะไปบอกน้องว่า น้องแบบลิฟต์อัปเดตแล้วนะ อัปเดตคุณยายเกนนี่เข้ามา แบบ ถ้าหนีผีปกติทั่วไป มีอะไรนะหนีผีหนีป๊อปปี้หนีตัวอื่นๆทั่วไปแบบ อืมกำลังหนีได้แล้วคุณยายเกนนี่ แล้วเราจะหนียังไง ถ้าได้เสียงอะไรขออภัยด้วยคะ คือแมวแถวบ้าน มาร้องขออาหารทุกเช้า <coughs> อันนี้ก็เล่นง่ายๆมากเลย เล่นง่ายๆมากเลย ไม่รู้ว่ามันจะเด้งออก ไม่รู้ว่ามันจะดับหรือเปล่านะ ตอนที่เราจะ ตอนที่เราอัดอยู่ตอนเนี้ย ไม่รู้มันจะดับหรือเปล่านะ เวลาเราอัดอะ กลัวมันดับเนี่ย
ฮ่า ข้ากับอิงกุ้ยเหรินไม่มีความแค้นต่อกัน คิดไม่ออกว่าทำไมนางถึงต้องให้ร้ายข้า
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ไอ้ตรงไอ้เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงพลกงภารกิจในเกมเสน่ห์รักวังหลวง
คนในวังก็เป็นอย่างนี้ เก็บซ่อนความคิดเอาไว้ คงเพราะเจ้าไปล่วงเกินอิงกุ้ยเหรินโดยไม่รู้ตัว
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็แย่แล้วสิ กงกง ช่วยสืบหาเหตุผลให้ข้าหน่อยได้ไหม
ไม่เหมาะ ข้าก็แค่เดา
ไม่ง้อแค่ แค่อะไรนะ แค่ค่าก็เดาอะไรของเขาวะเนี่ย งง
แม่นาง ลองคิดดูว่าเคยมีเรื่องกับใคร
นึกไม่ออกเลยว่าใครมีความแค้นข้าอยากเอาชีวิตข้า
แม่นางเพิ่งเข้าวังไม่เท่าไหร่ก็ได้เลื่อนขั้น คนที่อิจฉาท่านต้องมีไม่น้อยแน่
ก็ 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 ก็คือ <laughs> ก็คือว่าเรา จะ จะไอ้นี่ไปเรื่อยๆ
แม่นางใจเย็นๆ ต่อไปจะดีขึ้นเรื่อยๆ
ก็คือว่าเกมนี้มีภาคของมันอัตโนมัติเลยนะคะ เราแบบไม่ต้องมาอ่านแบบภาคเองอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องมาทำทรงทำเสียงเองอะไรอย่างนี้ ตอนอัดคลิปอย่างเงี้ย ก็ดีเหมือนกันนะ ดีอยู่หนึ่งอย่างคือดีมาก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 เลย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อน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  ไม่ใช่เลยนะ ลืมดูตอนต่อสู้เพลินไปหน่อย เอาประมาณสักสิบ ประมาณสัก สักสิบ เอาไป แล้วก็ มีป้ายก็ใส่ให้หมดเลย แล้วก็เพิ่มไอ้ตรงนี้ให้หมด แล้วก็ อันนี้ก็เพื่อนนะ โอ้ย เพื่อนไม่ออน ขอลบออกแล้วกัน เพื่อน เพื่อนไม่ออน ไม่ลบ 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 คน คนฝรั่ง คนฝรั่ง คนอังกฤษ เอ้ย จีน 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 อันนี้ไม่ออนสอง ออนสองวันก่อน นี้หกวันก่อน ให้ตายเถอะ เพื่อนไม่ออ คนมี มีคนไม่อ่อนด้วย ให้ตายเถอะ เราก็มาเข้า ถ้าก่อนอื่นเราก็มาลูกบุญธรรมก่อน อันดับแรกลูกบุญธรรมก่อนนะ นี่ ตอนนี้เรามีลูกบุญธรรม อ้อมทอง อาร์ เอ ไน ก็ ไฮยาโตะก็ มีชื่ออะไรก็ตั้งชื่อนั้นนะ อุ๊ย ลูกชายโต โตแล้ว อืม ถ้าให้ฟื้นฟูก็เอานี้ไปก่อน อุ๊ยเติบโตอีกแล้ว อ่าลูกสาวทั้งสองลูกลูกบุญธรรมไม่ใช่ลูกสาวดิลูกบุญธรรม เราก็มาดูลูกบุญธรรมเราก็หาคู่ให้ลูกบุญธรรม แล้วก็สุดขอไปเลย เราก็ยกเลิกการสุขขอ แล้วอันสุดท้ายก็ ห้องสมุดยืนยัน ห้องสมุดอ๋อสมุดแต่งงาน แล้วหลังจากนั้นเราก็เก็บบารมีตรงนี้ไว้นะ ถ้าใครเพิ่งหัดเล่นเกมเสน่ห์รักวังหลวงครั้งแรกแล้วก็ ทำ quest ไปเรื่อยๆทำพวกกิจกรรมทำพวกแบบ กิจกรรม ในเกมอะที่เขามีมาให้เราก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วก็อัพขั้นไปเรื่อยๆเนี่ยอัพขั้นเนี่ย คนใช้ในวังนางสนมนางงามข้า ข้าหลวงนางระเบีย นาง นางกองระเบียบคุณหญิงขั้นห้าคุณหญิงขั้นสี่คุณหญิงขั้นสาม คุณหญิงขั้นสามเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนชุด ตอนแรกก็มีชุดมาให้เราทรงผมก็นี่คือทรงผมนะถ้าเราถ้าเราอยากจะสุ่มทรงผมแล้วก็ นี่มาที่ร้านเสื้อผ้านะเอาไว้สุ่มชุดหรือทรงผมนั่นเองนะ เราจะลองสุ่ม อ่ะไม่รู้จะสุ่มได้อะไร ได้ผ้าเอามาทำอะไรอ่ะ ไม่มีอันไม่มีอันไหนที่ใส่ผ้าสองผืนหรอ เฮ้ยสวยอ่ะเอ้ย สวยอ่ะ ว้าวมีพูด้วย มีพูด้วยอันนี้เอ้ยอันนี้ต้องวันคริสต์มาสอันนี้ต้องวันคริสต์มาสวันคริสต์มาสเหมาะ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 อยู่นะเหมาะกับวันคริสต์มาสอยู่นะ แต่ที่อยากจะได้ก็คือ ไม่ต้องทรงผมดีหน้ากาก วิ แว่นดีไหม แว่นดีไหมคือตอนเอ้ยแว่นก็ดีนะพอชีวิตจริงอะใส่ใส่ใส่ ใส่แว่นอะ แลกไปเลยสิครับรออะไร เนี่ยชีวิตจริงอะใส่แว่นแบบเนี้ยแบบนี้เลย เราก็มา เรามาดูเรื่อยๆอันนี้ก็สวยเหมือนปกรณ์แบบโอ้ยชอบอันเนี้ย เหมือนแบบเราไป อยู่ อยู่แบบหิมะอะไรอย่างงี้แบบอืมสวยเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยมันไม่เด้งออกอ่ะไอที่มัน ไอที่มันเด้งออกก็คือน่าจะเป็นที่เน็ตแล้วล่ะ โอเค ตัวละครเราใส่แว่นเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนตัวละครของเรามาที่ตรงตั้งค่านี้นะ นี่ รูปของเรานะ เราก็บันทึกรูป เราก็เลือกบันทึก นี่คือปรับแต่งตัวละครของเราได้ นี่คือมันอัปเดต อัปเดตมานานแล้วล่ะ <laughs> คือ ไม่ได้รับ แล้วก็ ฉายา เลื่อนขั้น อ๋อ เลื่อนขั้นขุนนาง กรอบรูปเหรอ อันนี้ก็ เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้อันนั้นมา แล้วก็อันนี้ไปเรื่อย
องค์รัชทายาทยอมยื่นมือเข้าช่วยเหลือ ข้าก็ซาบซึ้งมากแล้ว บางทีอาจมีเรื่องเข้าใจผิด ข้าคงต้องปล่อยไปก่อน
เรื่องนี้องค์รัชทายาทยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ขอให้แม่นางจดจำไว้
แน่นอน กงกงออกแรงช่วยไม่น้อย ข้าจะจำไว้
เสียงเต้า จึงเดินขึ้นหน้าสองก้าวกระซิบเบาๆมีแต่พวกท่านสองคนได้ยิน
แม่นางจำองค์รัชทายาทไว้ก็พอ
เอาไว้ โอ้โห อัน โอ้โห หืม พูดอัตโนมัติไม่ได้นี่ ใจตายแล้ว ตายละสู้อัตโนมัติไม่ได้อ่ะ ตายแล้ว ตายแล้วสู้ไม่ได้อ่ะ ร้านค้าเหรอ ไปออกรบ ยืนยัน อือหือ อือหือ ก็มารัวๆเลย เราต้องมาไอ้นี่ต่อ หาคู่ให้ ให้นาง รีบเก็บ แล้วก็รีบไปหาคู่ให้นาง ให้ ให้นาง ให้ลูกคนนี้ ให้ลูกคน คนนี้ แล้วก็รอ อันนี้คือ เดี๋ยวนะ แต่งงานแล้ว นี่คือแต่งงานแล้วนะ สองคน แต่งงานแล้วมีสองคนนี้แหละที่แต่งงานแล้ว นอกนั้นยังไม่ได้แต่งงานเพิ่งเติบโต เพิ่งเติบโต แล้วก็ต้องรอไปเรื่อยๆ สตอรี่
ฮ่า องค์รัชทายาทยอมยื่นมือเข้าช่วยเหลือ ข้าก็ซาบซึ้งมากแล้ว บางทีอาจมีเรื่องเข้าใจผิด ข้าคงต้องปล่อยไปก่อน
โอเค กลับมาหน้าเดิมก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย